สวัสดีวันนี้พบกับมลกับภาพของขิงแก่มลเชื่อว่าหลายคนรู้ว่าขิงมีสรรพคุณร้อนแก้พิษไข้ช่วยขับเสมหะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นได้แต่บอกเลยว่าวันนี้จะไม่จบแค่นั้นนอกจากจะช่วยเรื่องหวัดไข้แล้วยังช่วยเรื่องหลอดเลือดใครที่มีปัญหาเบาหวานความดันไขมันกลิ่นปากผิวพรรณไม่สวยอยากจะดีท็อกร่างกายฟังสูตรนี้ให้จบขั้นตอนและวิธีการทำไม่ยุ่งยากปอกขิงประมาณหนึ่งนิ้วโป้งมือทำแบบนี้เป็นประจำทุกๆเช้านะคะมันบอกเลยว่าสูตรนี้ดีจริงถ้าใครไม่มีครกแบบมนแนะนำให้ปอกเสร็จใส่ถุงทุบบุบให้แตกได้เลยไม่จำเป็นจะต้องโขลกละเอียดแต่เพราะความละเอียดจะช่วยทำให้สรรพคุณดีๆทางยาออกมาได้มากนอกจากบำรุงหลอดเลือดแล้วนะยังช่วยยับยั้งมะเร็งลดเซลล์ที่เสื่อมได้ด้วยอยากให้ทำกินทำทานเป็นประจำจริงๆขั้นตอนต่อมาเราก็จะตักส่วนที่เราบุบทุบเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในแก้วและทำการเติมน้ำอุ่นค่อนร้อนได้เลยใส่ปริมาณหนึ่งแก้วกาแฟไม่จำเป็นจะต้องล้นแก้วกั๊บนะใส่แค่ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟและถ้าใครที่ชอบความหวานแนะนำให้เติมน้ำผึ้งเพราะน้ำผึ้งจะช่วยเพิ่มสรรพคุณดีๆทางยาช่วยทำให้สมุนไพรทุกทุกสูตรที่เรากินเข้าไปเพิ่มทำให้สรรพคุณออกฤทธิ์เร็วขึ้นหากใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงแต่น้อยเพราะช่วยเพิ่มรสชาติช่วยทำให้ทานง่ายลดความเผ็ดของขิงลงได้แต่ถ้าใครไม่ใส่ทานได้แนะนำทานได้เลยแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีขิงสดหรือไม่สะดวกที่จะทำทุกๆเช้าแนะนำทานเป็นน้ำขิงที่ใช้เป็นขิงสำเร็จได้เลยใช้แบบไม่มีน้ำตาลหรือจะมีน้ำตาลผสมร่วมได้สูตรนี้ช่วยแก้ปวดไมเกรนปวดประจำเดือนช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นอยากจะให้หลายๆคนที่มีปัญหาปวดปวดปวดและมีปัญหาสุขภาพปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวไมเกรนเลือดไหลเวียนไม่เป็นปกติผิวพรรณไม่สวยน้ำหนักเกินอยากจะดีท็อกร่างกายสูตรนี้แนะนำทำง่ายๆสมุนไพรใกล้ๆตัวทำกินทำทานเป็นประจำช่วยทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นช่วยลดปวดคลายกล้ามเนื้อเวียนศีรษะขยายหลอดเลือดช่วยลดและต้านเซลล์มะเร็งได้ดีใครที่มีอาการปวดเกร็งสูตรเนี้ยแนะนำเลยยิ่งโดยเฉพาะคนที่ปวดประจำเดือนเป็นประจำปวดหัวไมเกรนแนะนำให้ทำกินทำทานเป็นประจำเพราะทานไปแล้วไม่มีผลเสียไม่มีสารตกค้างสามารถที่จะทานเป็นประจำประจำได้เลยใครหลายคนที่ทานยาแผนปัจจุบันเวลาที่เราเป็นไมเกรนเวลาที่เราปวดเกร็งประจำเดือนมักจะง่วงส่งผลให้เสียต่องานและหลายๆคนปวดนะมันจะมีอาการข้างเคียงแบบที่ไม่อยากจะทำงานไม่อยากจะ ไม่อยากจะหยิบจับอะไรเลยมันบอกเลยว่าลองสูตรนี้ไม่มีผลเสียต่อกระเพาะอาหารสามารถที่จะทานได้เป็นประจำช่วยให้เจริญอาหารอยากจะแนะนำจริงๆหลายคนที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วลองไปหาน้ำขิงมาติดบ้านไว้ใครที่มีขิงสดแนะนำส่วนใครที่ไม่มีใช้แบบสำเร็จลองทำกินทำทานดูค่ะ